สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด นะวันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C ตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีกับผู้นำเกาหลีใต้คนใหม่นะฮะซึ่งคนนี้เองก็นะฮะผลักดันและสนับสนุนคริปโตนะถือว่าได้ผู้นำประเทศนะฮะที่เป็นชาวคริปโตเนียนอีกคนหนึ่งถามว่านะมีผลดียังไงต้องบอกเลยว่าเกาหลีใต้ก็ถือว่าเป็นเมืองหลวงของลูน่าเหมือนกันนะเพราะเมื่อก่อนนี้นะฮะเกาหลีใต้นี่ก็ซื้อลูน่าลงทุนลูน่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าลูน่าของเรานี่อพยพไปอยู่ที่ตุรกีแล้วหรือเปล่านะฮะเพราะว่าปริมาณการซื้อขายที่ตุรกีเนี่ยค่อนข้างมากกว่าไทยนะฮะหลายคนบอกว่าอยู่ที่ไทยหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะต้องบอกอย่างนี้ ส่วนเมื่อวานนี้นะฮะผมก็แตะในเรื่องนะเงินฝากนะของคนจีนกำลังจะครบกำหนดแล้วจะไหลออกนะฮะจากธนาคารจีนเนี่ยเป็นเม็ดเงิน หนึ่งจุดห้า ล้านล้านหยวนนะฮะซึ่งทยอยนะฮะหมดอายุนะตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนนะไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ก็ปรากฏนะฮะว่ามีการซื้ออีเธอเรียมผ่าน โอ ที ซี ฮะหลายคนก็บอกว่าทำไมไม่ซื้อในกระดานต้องบอกเลยว่าจีนแผ่นดินใหญ่นะยังแบนคริปโตอยู่นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่คนจีนเขาจะมาซื้อหรือลงทุนนะในตลาดคริปโตเนี่ยนะฮะก็ต้องซื้อผ่าน โอ ที ซี ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะอีกเรื่องหนึ่งฮะ Truth Social นะซึ่งเป็นของทรัมป์นะฮะได้มีการยื่นขอ Bitcoin อี ที เอฟ ฮะอันนี้ถือว่าเป็นการก้าวเข้าสู่ตลาด อี ที เอฟ โดยตรงเลยนะฮะโดยนะเอ่อโดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์ก็คือลูกชายของทรัมป์นะฮะก็พูดบอกว่าครอบครัวของเขาเนี่ยทุ่มเทกับ Bitcoin กับคริปโตเนี่ยเต็มที่นะอันนี้ถือว่าเป็นการยืนยันเลยว่าแสดงว่าแนวคิดเนี่ยของทรัมป์เนี่ยมุ่งมาทางนี้หมดเลยนะไอตัวช้างจะลงกระมังก็คงเป็นกระมังของคริปโตหรือเปล่านะก็น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งฮะทรัมป์ก็ให้ข่าวนะฮะว่าจะโทรคุยกับพี่สีนะฮะในวันศุกร์นี้นะฮะโดยบอกว่าตัวสีจิ้นผิงเองเนี่ยนะฮะเป็นคนที่แข็งแล้วคุยยากนะก็ต้องบอกเลยว่าก็ทรัมป์เนี่ยเป็นคนคุยแบบนี้นะเขาก็เลยเป็นคนที่คุยยากนะฉะนั้นก็ดูๆกันไปนะถ้าเกิดเออคุยกันดีแล้วทรัมป์กับพี่สีเนี่ยจะมีการไปเยือนกันนะคือผัดกันไปเยือนนะฮะเออเอออเมริกาอาจจะไปก่อนหรือจีนไปก่อนหรือจะไปเจอกันที่ไหนนี่ก็อีกเรื่องนึงนะฮะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูนะเพราะว่าทิศทางนโยบายโลกเนี่ยนะฮะก็อยู่ที่สองคนนี้ถ้าเกิดสองคนนี้เนี่ยเขาดีลกันจบนะทุกอย่างมันก็จะโฟโม่แต่ทรัมป์เนี่ยต้องเร่งฮะเพราะว่ากรกฎานี้นะฮะเอ่อเพดานหนี้นะอ่าจะเขาเรียกว่าตันเพดานแล้วนะต้องขยายเพดานหนี้ให้ได้ก่อนกรกฎาส่วนสิงหานะฮะจะมีพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยถึงกำหนดนัดชำระหนี้เนี่ยนะฮะพร้อมกับดอกเบี้ยนะเออจำนวนมากมายมหาศาลฉะนั้นเนี่ยทรัมป์เนี่ยจะต้องหาสตังค์ทั้งสองส่วนนะส่วนแรกเลยคือขยายเพดานหนี้ให้ได้ส่วนที่สองเลยต้องหาตังค์ปิดจบหนี้นะที่จะครบกำหนดให้ได้นะนี่ก็เป็นปัญหาที่ทำนะทำไมเร่งเย้ยวเย้ยวเย้ยวนะฮะก็สาเหตุจากตรงนี้แหละนะอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะ ตัว Bitcoin Addict ฮะ Thailand นะก็พาดหัวข่าวนะฮะว่าผู้นำเกาหลีใต้นะคนปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะให้คำมั่นว่าจะดันคริปโตนะฮะเต็มตัวอ่ะนี่ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งฮะก็มีวาฬนะทยอยซื้อ Ethereum แต่เป็นการซื้อแบบ โอ ที ซี ฮะอ่ะดูนะนี่เป็นการซื้อแบบ โอ ที ซี นะ โอ ที ซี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  แสดงให้เห็นว่านะฮะเงินนะไอ้ที่มันมีการปลดออกจากเงินฝากเนี่ยนะฮะของจีนเนี่ยจะไหลเข้าตรงนี้หรือเปล่านะเพราะมันเป็นการซื้อแบบ โอ ที ซี หมดเลยนะเพราะมันไม่ได้เป็นการซื้อในกระดานนะเพราะว่าเออจีนเขายังแบนอยู่อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีฮะอันนี้ก็เขียวดีนะฮะสำหรับ Ethereum ก็รู้สึกจะเริ่มค่อยๆเขียวนะฮะอ่ะนี่ก็ ถือว่าดีฮะอย่างน้อยเออจะเป็นช้างลงกะละมังหรือเปล่าก็อันนี้ก็ดูเอาอะนะฮะอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นเป้าหมายของ Ethereum นะเออซึ่งตัวเทรดเดอร์เองกับตันเองเนี่ยก็มองไว้หมื่น up นะฮะจาก pattern นี้นะอันนี้ก็เป็นภาพใหญ่นะฮะไม่ได้เกิดเร็วๆนี้ฮะน่าจะถ้าจะเกิดก็จริงๆก็น่าจะเป็นกลางปีหน้านะอันนี้ที่ หนึ่งหมื่น นะฮะ สองพัน ดอลลาร์สหรัฐนะต่อ Ethereum หนึ่ง Ethereum นี่เป็นมุมมองอะนะฮะอีกอันนึงก็เป็นมุมมองระยะสั้นนะฮะที่จะเกิดขึ้นนะประมาณเดือนกันยาสิงหานี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน นะตาม pattern นี้อันนี้ก็เป็นมุมมองอะนะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะดัชนีนะฮะดอลลาร์ตอนนี้ค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่านะทำให้ค่าเงินบาทเรานี่แข็งค่าโป๊กเลยนะเวลาแลกกลับมานี่ก็ขาดทุนนะเพราะว่าไอ้ตอนไปนี่ไปกันสามสิบห้า สามสิบหกตอนกลับมานี่เหลืออยู่สามสิบสองแล้วก็ขาดทุนไปหลายบาทเลยนะฮะสำหรับบางคนนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อตอนนี้นะค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงมาแล้วอ่อนค่าหนักกว่าในยุคของไบเดนนะในยุคของไบเดนที่เป็นกระทิงนะพีบูนะกระทิงหนึ่งเนี่ยนะฮะมีการย่ออยู่นะเป็นระยะแต่ไม่ได้ย่อต่ำขนาดนี้อันเนี้ยนะลงมาหนักสุดเลยคือเก้าสิบเจ็ดนะเออถ้าเกิดลงไปถึงแปดสิบเก้าเนี้ยอันเนี้ยโฟโมแน่นะเพราะว่ากระทิงในยุคของทรัมป์นะฮะทรัมป์จุดหนึ่งนะอันนี้ก็ลงมาต่ำถึงแปดสิบเก้านะฮะในยุคของไบเดนนะก็ลงมาต่ำเช่นกันนะหลังจากนั้นที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยมันก็ค่อยๆขึ้นแข็งค่าขึ้นไป นะฮะอีกประเด็นหนึ่งฮะก็ใน Polymarket นะก็มีการทายผลนะฮะว่าตัว Dog อี ที เอฟ เนี่ยจะอนุมัตินะภายในปีนี้ อืมแต่ไม่ระบุวันที่นะแต่บอกว่าภายในปีนี้มีโอกาสถึง เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะเออ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะอันนี้ก็เป็นการทำนายผลนะนะฮะอันนี้ก็เป็นผู้นำนะเออเกาหลีใต้คนใหม่ก็สนับสนุนคริปโตฮะอ่ะอีกประเด็นหนึ่งฮะก็ริพับลิกันนะคือต้องบอกอย่างนี้ฮะ ตัวริพับลิกันก็ดีเนี่ยนะฮะในวุฒิสภาเนี่ยกำลังจะผลักดันในกฎหมาย Big Beautiful นะ ซึ่งไอ้กฎหมายนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนทำให้เอ่อขาดดุลงบประมาณนะฮะบางคนก็มองว่าเป็นการขยายเพดานหนี้เพราะว่ามันเป็นลักษณะที่นะไปลดนะฮะภาษีนิติบุคคล แล้วลดแบบถาวรด้วยนะเอ่อแล้วก็ไม่เก็บภาษีทิพย์นะภาษี เอ่ออะไรต่างๆที่เล็กๆน้อยๆเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ ถือว่านะทำให้เงินไม่ต้องของประชาชนเนี่ยไม่ต้องเอากลับมาให้กับรัฐนะอ่าก็ดูกันไปนะฮะว่ากฎหมายนี้จะผ่านหรือเปล่านะแต่หลายคนก็บอกว่าจะต้องรีบผ่าน ผ่านให้ทันก่อนสี่กรกฎาคมอ่าทำไมสี่กรกฎาคมสี่กรกฎาคมเป็นวันชาติฮะคือคือทรัมป์เนี่ยผมพูดหลายครั้งแล้วว่าค่อนข้างเจ้ายศเจ้าอย่าง ฉะนั้นแล้วเนี่ยทรัมป์เนี่ยนะฮะเราจะเห็นวันที่เนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับวันสำคัญสำคัญของอเมริกานะเช่นนะฮะด่วนรีพับลิกันวุฒิสภานัดถกนะในวันพุธนี้เร่งปิดดิวฮะปิดให้มันจบฮะเพื่อที่จะอนุมัติงบเนี่ยก่อนสี่กรกฎาคมเห็นไหมผมก็เลยมองไงไอ้ อี ที เอฟ ที่มันยื้อๆกันอยู่เนี่ยนะฮะแล้วไม่ยอมอนุมัติสักทีเนี่ยดีไม่ดีอาจจะได้รับนโยบายจากทำว่าทุกอย่างขอให้ไปอนุมัติในวันชาติหรือเปล่านะส่วนเอ่อสหรัฐอเมริกาฮะก็พักนะภาษีจีนบางรายการนะถึงสามสิบเอ็ดสิงหาก็ไบโพล่าน่าดูนะการที่แกไบโพล่าเนี่ยมันก็เป็นผลทำให้นักลงทุนเนี่ยนะฮะจะต้องไปหานะจุดพักเงินที่มันค่อนข้างมั่นใจคุณดูนะในตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะทรัมป์ก็สร้างความป่วนปั่นไม่แน่นอนใช่ไหมฮะแต่ในฐานะคนในครอบครัวเห็นไหมฮะโดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์นะก็บอกว่าครอบครัวของเขาเนี่ยทุ่มเทกับบิตคอยน์คริปโตนะฮะเพราะว่าเขาจะยกเลิกระบบธนาคารอะไรก็ว่ากันไปนะฮะอันนี้เป็นมุมมองของโดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์แต่ต้องบอกเลยว่าท่าทีเขาอะเบนเข็มมาทางนี้มากกว่าหุ้นนะส่วนเรื่องร่างกฎหมาย stablecoin ฮะตอนนี้เนี่ยนะฮะอยู่ที่การตกลงกันระหว่างเอ่อริพับลิกันกับเดโมแครตนะฮะเพราะว่ามีการเสนอแก้บางจุดนะฮะในร่างกฎหมาย stablecoin เนี่ยถึงหกสิบฉบับถ้าเกิดบรรลุข้อตกลงแล้วปิดจบได้นะฮะก็อาจจะโหวตภายในอาทิตย์นี้ช้าสุดก็คือวันจันทร์หน้านะอันนี้ก็ดูกันไปนะฮะถ้าเกิดโหวตผ่านแล้วลงไปถึงข้างล่างเนี่ยนะฮะคงน่าจะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเพราะเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องมือของคุณสกอตนะเออส่วน Truth Social นะก็ได้มีการยื่นขอ อี ที เอฟ นะถือว่าเป็นการเข้าสู่ ตลาด อี ที เอฟ นะโดยโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ของเกี่ยวดองกับทรัมป์เหมือนกันนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราลองเห็นนะว่ามุมมองการลงทุนเนี่ยนะฮะของคนในครอบครัวทรัมป์มันมาทางนี้หมดเลย แสดงว่าแกมีเป้าแล้วว่าไอ้ตัวคริปโตเนี่ยนะฮะมันกอบโกยแล้วมีผลกำไรค่อนข้างเยอะโดยเห็นจาก แกคงทดสอบแล้วนะฮะกับเหรียญทรัมป์เหรียญมีมทรัมป์นะฉะนั้นเนี่ยนะฮะแกก็เร่งเพ่งเอ่อเพ่งเล็งแล้วว่าไอ้ตัว อี ที เอฟ ตัวคริปโตนี่แหละนะฮะน่าจะเอ่อปั๊มเงินได้มากนะส่วนวุฒิสมาชิกนะฮะ เอ่อบิลนะฮะก็ผลักดันกฎหมายนี้จริงๆตัวสวรีพับลิกันเนี่ยก็ทำเพื่อประธานาธิบดีทำทั้งนั้นแหละนะฮะเพราะว่าร่างกฎหมายนี้ ถ้าเกิดผ่านจริงก็จะเป็นตัวสภาพคล่องที่จะไหลเข้ามานะส่วนแคลิฟอร์เนียฮะผ่านกฎหมายอนุญาตให้รับชำระเงินผ่านบิตคอยน์และสกุลเงินดิจิตอลนะการผ่านตรงนี้เนี่ยหกสิบแปดต่อศูนย์เลยนะ คือไม่มีเห็นเห็นต่างนะให้ผ่านเลยนะฮะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ร่างกฎหมายนี้เนี่ยขึ้นไปสู่วุฒิสภาแล้วนะฮะนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าตอนนี้เรารอนะฮะร่างกฎหมายนะของตัวเท็กซัสอยู่นะว่าตัวผู้ว่าการรัฐนี่จะลงนามในวันที่เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นข่าวฮะว่าทรัมป์กับสีจิ้นผิงจะโทรคุยกันในวันศุกร์นี้นะฮะส่วน pattern ของ Doge คือ Doge เนี่ยนะฮะหลายคนก็บอกว่าจะเป็นไปได้เรื่อยจะไปถึงห้าดอลลาร์เนี่ยแต่ถ้าเกิดมันมี อี ที เอฟ ก็ไม่แน่ ต้องบอกเลยนะถ้าเกิดมันเป็นสภาพตลาดเดิมที่มันไม่มี อี ที เอฟ เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะเออนักลงทุนเนี่ยก็อาจจะลงทุนมันก็คงจะถึงหนึ่งดอลลาร์นี่ก็ถือว่าเก่งใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดมันมี อี ที เอฟ เนี่ยมันก็น่าคิดเพราะว่าตัว Bitcoin เองเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเออโตได้เยอะนะอยู่พอสมควรนะเอออันนี้ก็เป็นข่าวนะพาดหัวว่าทรัมป์จะโทรคุยกับสีจิ้นผิงนะฮะส่วน เอ็กซ์ อี ซี ผมยังไม่ดูดูในรายละเอียดนะตอนนี้เนี่ยเขาก็มุ่งเน้นเรื่อง Stable Coin คือตอนนี้เนี่ยโปรเจกต์อะไรก็ช่างฮะ นะฮะตอนนี้เกมก็ดีนะ อะไรก็ดีเนี่ยผมมองนะฮะว่ารู้สึกว่ารัฐบาลเนี่ยผลักดัน Stable Coin ค่อนข้างหนัก ฉะนั้นเนี่ยนะฮะไอ้โปรเจกต์นะฮะ เอ็น เอฟ ที Metaverse นะอะไรพวกนี้ผมว่าเอาไว้ข้างสนามก่อนเพราะว่าสนามนี้เนี่ยน่าจะเล่น Stable Coin เป็นหลักนะไม่งั้นคงไม่ลุมถึงนะฮะ ยู เอส ดี ซี นะระหว่าง Ripple กับ Coinbase นะฮะจนสุดท้ายแล้วนี่ไม่ขายให้ใครนะก็ทำเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแสดงให้เห็นเลยว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยมุ่งเน้นนะ Stable Coin เป็นหลักนะโปรเจกต์ Stable Coin ก็น่าจะรุ่งโรจน์นะขนาดตัว เอ็กซ์ อี ซี เองยังมาทำนะฮะ Stable Coin Luna C เองก็เป็น Stable Coin นะแต่ว่ายังไม่ได้ฟื้นฟูนะต้องรอการ peg นะฮะส่วน pattern ของ Bitcoin ฮะก็ทำทรงคล้ายกันนะรอบที่หนึ่งนะคือถ้าคุณเห็นนะแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยมันจะต้องมีการย่อนะพอขึ้นเสร็จแล้วมันต้องย่อนิดนึงหลังจากนั้นถึงจะพุ่งจริงนะฮะอันนี้ก็ย่อเหมือนกันฮะหลายคนก็บอกว่าน่าจะพุ่งจริงนะฮะหลังจากนี้นะก็ดูกันไปนะฮะส่วนคุณพอแอดกิน ก็มานะตอบข้อซักถามของวุฒิสภาที่เกี่ยวข้องกับร่างกฎหมาย Stable Coin นะฮะอันนี้เป็นการดึงนะตัวเซกเข้ามาร่วมพิจารณาด้วยนะซึ่งคุณพอแอดกินก็บอกว่าหนึ่งในกรณีการใช้งานหลักคือเขาบอกอย่างนี้ตลาดคริปโตเนี่ยนะฮะ การใช้งานหลักในตลาดคริปโตก็คือ Stable Coin คือความสำคัญของ Stable Coin เนี่ยนะฮะมันมีความสำคัญต่อการเติบโตของเอ่อสกุลเงินดิจิตอล อันเนี้ยเขาก็ให้คำตอบนะกับวุฒิสภาตรงนี้นะเพราะมันเป็นเครื่องมือหลัก อันนี้ก็ Truth Social นะฮะของตัวทรัมป์นะยื่นขอ อี ที เอฟ ก็พาดหัวค่อนข้างเยอะฮะ อันนี้ก็ อี แคส นะ เอ็ก อี ซี อันนี้ก็เป็นว่ากันไปนะ แคลิฟอร์เนียนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งฮะ คืออย่างนี้ ไอ้ตัว เอ่อ X Money นะ ของ ของตัวทรัมป์เนี่ยนะ ไอ้ของตัวอีลอนเนี่ยนะฮะ หรือของตัว X กันนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มนะ เออเขาเริ่มมี Twitter นะ ซึ่งชื่อว่า X Money นะ สำหรับขับเคลื่อนการย้ายเงินทั้งหมดของคุณโดย X นะ จะเปิดตัวในปีนี้ฮะ ปี สองพันยี่สิบห้า ฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็มองว่ามันจะเป็นอะไรนะ มันจะเป็น เอ่อ stable coin ไหม แต่จริงๆเนี่ยหลายคนมองว่ามันน่าจะเป็นตัว stable coin มากกว่าตัว Doge นะฮะ แต่ Doge อาจจะเป็นตัวแถมนะ เพราะว่ามันเป็นเหรียญของคนในชุมชนนะฮะ อย่างที่บอกฮะ อันนี้ก็มีการซื้อขายแบบ โอ ที ซี เกิดขึ้นนะฮะ เออ แสดงให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ย เออ คนจีนเริ่มมาแล้วเนาะ เออ สกุลเงินนะฮะ จีนนะ เพราะว่ามันขึ้นเป็น โอ ที ซี หมดเลยนะ ถ้าเกิดคุณดูนะ ซื้อแบบ โอ ที ซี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  มันแสดงให้เห็นอะไรฮะ แสดงให้เห็นว่าการซื้อขายแบบ โอ ที ซี เกิดขึ้นเนี่ย นะฮะ ปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นนักลงทุนเนี่ยนะฮะ แบบใหญ่ๆก็ซื้อแบบ โอ ที ซี ก็มี แต่อันเนี้ยมันถี่ยิบ มันแสดงให้เห็นว่า เอ๊ะ นะฮะ หรือกระแสเงินที่มันมีการหมดอายุนะ ครบอายุการถอนเมื่อวานเนี้ยนะฮะ มันไหลเข้าแล้วหรือเปล่า นี่คือถือว่าเป็นการไหลเข้าของวันแรกนะ เออ มาแล้วนะฮะ เข้ามาแล้วนะฮะ ประมาณ สามร้อยหกสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนี้เข้ามาแล้วนะ เออ ฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องรอดูหลังจากนี้ว่ามันจะเข้ามาเพิ่มมากกว่านี้ไหมนะฮะ เพราะว่าไอ้เงินนะฮะที่มันปลดล็อกเนี่ย หนึ่งจุดห้า ล้านล้านหยวนเนี่ยมันจะทยอยปลดนะฮะ เออ ในสิ้นในภายในเดือนมิถุนายนนี้มันปลดทุกวันนะฮะ แต่ไอ้เงินที่มันไหลเข้ามาเนี่ยมันจะมีอยู่สองส่วน ไหลเข้าทองนะ พอคนมองแล้วว่าเอา เอา เอาเงินไปไว้กับธนาคารเนี่ยได้ดอกเบี้ยถูก ก็เอาเงินไปไว้กับทอง อีกพวกหนึ่งนะ ที่ไฮเทคหน่อยนะ หัวเทคโนโลยีหน่อยก็เอามาซื้อคริปโต แต่การซื้อคริปโตของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อในกระดานนะ เพราะว่าตัวจีนแบนเขาก็เลยต้องมาซื้อแบบ โอ ที ซี แบบเนี้ยนะฮะ หรือบางทีเขาอาจจะโยกเงินเนี่ยนะฮะ เพื่อไปซื้อที่อื่น ไอ้ซื้อที่อื่นก็จะยุ่งนิดนึงนะ แต่ซื้อแบบนี้ก็อาจจะง่ายหน่อย แต่ก็ต้องเป็นคนที่เก่งเทคโนโลยีหน่อยนะ สำหรับคนจีน แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่นะ เออ อายุมากๆนี่ก็อาจจะไปซื้อทองนะ อ่ะ นี่ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารประจำวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ก็ต้องรอลุ้นคืนนี้นะฮะ ว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์อะไรเปล่าสำหรับทำนะ แต่ถ้าไม่มีก็เป็นข่าวเงียบๆไปจนถึงวันศุกร์นะฮะ ก็ฝากไว้เท่านี้ฮะ สวัสดีครับ